ครับผมเรามาดูการปลูกเมลอนสำหรับมือใหม่ครับ มือใหม่มาดูกันผมมีทดลองให้ดูอ่าสองมีทั้งหมดอ่าหกต้นของผมครับผม <coughs> ต้น แรกก็อายุประมาณสี่สิบวันแล้วครับต้นนี้สิบวันดูสมบูรณ์ครับดูสมบูรณ์ ก็เทียบกันระหว่างต้นที่ ปลูกหนึ่งต้นต่อกระถางครับหนึ่งต้นต่อกระถางก็เป็นต้นนี้ครับผมหนึ่งต้นต่อกระถาง แล้วก็สองต้นในกระถางเดียว เห็นชัดเจนเลยครับว่าสองต้นในกระถางเดียวจะ ไม่ค่อยแข็งแรงและก็การเจริญเติบโตของสองต้นครับในกระถางเดียว สารอาหารมันจะไม่เพียงพอสำหรับ เขาครับ ก็เห็นชัดเจนครับผมดูต้นนี้ครับผม แล้วก็ต้นนี้ ครับ สารอาหารมันจะไม่เพียงพอนะครับมันจะแย่งอาหารกันก็สำหรับมือใหม่ครับผมผมก็ปลูกมือใหม่กำลังทดลองครับช่วงนี้ก็ดูครับผมว่าสองต้นในกระถางหนึ่ง ครับก็ ถามว่ามัน ก็ไม่สมบูรณ์เท่าต้นหนึ่งครับผมที่ในกระถางเดียวมันจะแย่งอาหารกันครับ ก็ ของผมปลูกทั้งหมดอ่าหกหกต้นครับผมก็เป็นการทดลองอยู่ครับก็ มีทั้ง หนึ่งต้นกระถางเดียวแล้วก็สองต้น ในหนึ่งกระถางก็ พบแล้วครับว่าการปลูกเมลอนควรปลูก หนึ่งต้นต่อกระถางหนึ่งกระถางครับผมเพราะว่ามันจะแย่งสารอาหารกันดูจากต้นนี้ได้ครับผมก็สมบูรณ์แข็งแรงครับ อ๋อครับผมอันนี้ก็เป็น อ่า ลูกที่ผมได้ผสมเกสรไปอยู่ประมาณสี่วันครับผมก็เริ่ม ประมาณเท่า ไข่ครับผมไข่ประมาณเบอร์สี่เบอร์ห้าก็ลูกเล็กๆครับผมอันนี้เทียบกับของมือมือของผม ครับ เทียบกันดูประมาณประมาณเบอร์สี่เบอร์ห้านู่นนะครับ ก็เริ่มแขวนไว้แล้วครับเพราะว่า ช่วงนี้เป็นวันอาทิตย์ครับผมก็วันนี้ก็ได้หยุดงาน ครับผมส่วนต้นนี้ครับผมที่ได้ผสมกันวันเดียวกัน ก็ผสมเกสรแล้วครับมันเหมือน ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ก็ใบนี้ก็ เหมือน เป็น แมลงมากินครับผมก็เลยเป็นแบบนี้ ผม ก็อันนี้ก็เป็น เมลอนที่ผมผสมพร้อมกัน ครับ เดี๋ยว มาดู วัสดุปลูกของผมนะครับผมวัสดุปลูกของผมก็อันนี้ก็เป็น กาบ มะพร้าวก็ ปุ๋ยคอกแล้วก็ดินก้ามปูครับผมก็ผสมกันครับผม ผสมกัน ให้เข้ากันครับผมก็ปลูกได้เลยเพราะว่ากาบมะพร้าวจะช่วยระบายน้ำได้ดีครับ ครับ เดี๋ยวมาดู อ่า อีกลูกหนึ่งของผมที่ผสมไปประมาณหนึ่งวัน สองวันครับผม อันนี้ไปผสมไปสองวัน ลูกนี้เนี่ยเป็นคือวันที่สองครับ ก็ประมาณเท่าหัวแม่มือของผม ครับ สองวัน ส่วนต้นนี้ผมจะทดลองเอาที่สองลูกต่อหนึ่งต้นดู มันจะเป็นไงครับผม อันนี้คือลูกหนึ่งที่ผสมไปเมื่อวาน ครับ สองต้น เออไม่ใช่สองลูก สองลูกในหนึ่งต้นครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผลผลิตออกมาจะดีไหม หรือ จะสู้เทียบเท่าอันนี้หนึ่งต้นต่อหนึ่งลูก ทดลอง อ่า หลายรูปแบบครับของผมอันนี้ ครับผม ครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ครับครับสวัสดีครับ